รายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลง ปีงบประมาณ 2567 นางประภารัตน์ ยืนยง ตำแหน่งครูผู้ช่วยแผนกวิชาอาหารและโภชนาการ ด้านที่ 1 การจัดการเรียนรู้ ได้มีการพัฒนาการเรียนการสอนรายวิชาเค้กและการแต่งหน้าเค้ก เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะการเรียนรู้เต็มศักยภาพ โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทและสถานศึกษา ออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยใช้การจัดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการ Active Learning ผู้เรียนสามารถนำเทคนิคการทำเค้กและการแต่งหน้าเค้กไปใช้ได้จริง จัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน โดยเน้นผู้เรียนมีทักษะการใช้อุปกรณ์ การประยุกต์และคำนวณต้นทุนเพื่อจำหน่ายเค้กได้อย่างดี มีการสร้างสื่อนวัตกรรม พัฒนาองค์ความรู้ เพื่อพัฒนาอาชีพ โดยเน้นผู้เรียนที่มีทักษะการทำเค้กและแต่งหน้าเค้กได้ศึกษาเพิ่มเติม และสอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยกระบวนการ Active Learning การวัดและประเมินผลตามสภาพจริง โดยใช้วิธีการที่หลากหลายทางด้านความรู้ ทักษะ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ได้จัดทำวิจัยในชั้นเรียนเรื่อง การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เรื่อง การแต่งหน้าเค้กเบื้องต้น วิชาเค้กและการแต่งหน้าเค้ก โดยใช้การจัดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการ Active Learning มีการจัดบรรยากาศการเรียนรู้ที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิด ทักษะ โดยการนำสื่อและเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในการเรียนรู้ มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรม เพื่อให้ผู้เรียนได้ใช้ชีวิตในสังคมอย่างมีความสุข ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ การจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน ตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน การปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา โดยได้รับหน้าที่หัวหน้างานอาชีวศึกษาระบบทวิภาคี ผู้ช่วยงานส่งเสริมผลิตผลการค้าและประกอบธุรกิจ ผู้ช่วยงานศูนย์บ่มเพาะ และเป็นครูที่ปรึกษานักเรียนแผนกอาหารและโภชนาการ ชั้นปีที่ 3 อาหาร 2 ได้มีการประสานงานติดต่อกับผู้ปกครองเพื่อร่วมมือในการติดตามกำกับดูแลนักเรียนนักศึกษา มีการเข้าร่วมอบรมสัมมนาโครงการในรูปแบบต่างๆอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาตนเองทั้งในด้านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ การพัฒนานวัตกรรม การพัฒนาทักษะ การใช้เทคโนโลยีมาจัดการเรียนการสอน มีการจัดตั้งกลุ่มชุมชนแหล่งการเรียนรู้เพื่อร่วมกันปรึกษาหาข้อสรุป ข้อเสนอแนะ ร่วมแก้ปัญหาให้กับผู้เรียน นำความรู้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน หรือแก้ไขผู้เรียนที่มีผลการเรียนไม่ผ่านเกณฑ์ที่กำหนด ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน เรื่องการพัฒนาผลการเรียนรายวิชาเค้กและการแต่งหน้าเค้ก โดยใช้การจัดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการ Active Learning ผู้เรียนสามารถนำเทคนิคการทำเค้กและการแต่งหน้าเค้กไปใช้ได้จริง มีการใช้อุปกรณ์ ประยุกต์ และคำนวณต้นทุนเพื่อผลิตและจำหน่ายเค้ก เพื่อพัฒนาทักษะการทำเค้กและการแต่งหน้าเค้ก และผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนให้สูงขึ้นได้ ผู้เรียนต้องมีทักษะในการทำเค้กและแต่งหน้าเค้ก เพื่อนำไปใช้ในการปฏิบัติงานจริงและประกอบอาชีพ เอกสารประกอบการเรียนที่ใช้ตามหลักสูตร กระบวนการที่เหมาะสมกับการเรียนการสอนเพื่อมุ่งแก้ปัญหา โดยจัดทำสูตรมาตรฐานรายวิชาเค้กและการแต่งหน้าเค้ก ในการเรียนการสอนเพื่อให้ผู้เรียนได้ศึกษาค้นคว้าอย่างครบถ้วนตรงตามหลักสูตร ผลงานเชิงประจักษ์ ได้รับรางวัลบ่มเพาะเพื่อเพิ่มศักยภาพการพัฒนาสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมสายอาชีวะระดับ 5 ดาว ได้รับรางวัลสุดยอดนวัตกรรมการประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ รางวัลระดับเหรียญทอง ระดับชาติ ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น ระดับสถานศึกษา ได้รับรางวัล การประเมินคุณภาพ งานวิจัย ระดับเหรียญเงิน ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ ผู้เรียนทุกคนที่เรียนในรายวิชาเค้กและการแต่งหน้าเค้ก ได้ศึกษาและเรียนรู้จากสูตรมาตรฐานในรายวิชาเค้กและการแต่งหน้าเค้ก เชิงคุณภาพ ผู้เรียนมีทักษะการทำเค้กและแต่งหน้าเค้กตามสูตรมาตรฐานที่กำหนด ผู้เรียน80%มีความรู้และทักษะการทำเค้กและการแต่งหน้าเค้ก รายวิชาเค้กและการแต่งหน้าเค้ก ผ่านตามเกณฑ์การประเมิน ผู้เรียนร้อยละ 80 มีจิตพิสัย ผ่านตามเกณฑ์การประเมิน และนี่คือผลลัพธ์การปฏิบัติงานตลอดระยะเวลา 1 ปีที่ผ่านมา ขอขอบคุณคณะผู้บริหารและคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมวิดีโอการประเมินครั้งนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ